ทำธุรกิจว่ายากแล้วนะครับ แต่ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จระดับโลกได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากกว่า วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงบริษัทขนส่ง DHL เครือข่ายขนส่งพัสดุระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่า DHL เคยมีผลประกอบการขาดทุนสะสมถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่จากมือ ซี อี โอ คนหนึ่งครับ นั่นก็คือเคนอาเลน เขาสามารถพลิกให้กลับมามีกำไรเป็นพันล้านได้ภายในเวลาไม่กี่ปี เขาทำอะไรลงไปและเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง ข้อคิดที่เขาฝากไว้คืออะไร วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จน่าจะเป็นเรื่องดีครับ ถ้าเราสามารถเอามาถอดบทเรียน แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้กัน วันนี้ครับเราคุณอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำนะครับ เพราะเราเชื่อว่าผู้นำองค์กรเหล่านี้เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะครับ มันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ และก็อย่าลืมนะครับกด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับ บทเรียนธุรกิจที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ นั่นก็คือบริษัทขนส่งข้ามชาติระดับโลกครับ นั่นก็คือ DHL DHL ครับก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ นั่นก็คือปีเดียวกับที่มนุษย์ครับส่งยานอวกาศไปที่ดวงจันทร์ ที่มาของชื่อบริษัท DHL นะครับมาจากผู้ร่วมก่อตั้ง สาม คนครับ คนแรกครับนั่นก็คือคุณออเรียนเดลซี่และคนที่สองครับแลลี่ฮิลบรูมส่วนคนสุดท้ายครับโรเบิร์ตลินนามสกุลของทั้งสามคนครับย่อว่า DHL นี่คือที่มาของชื่อบริษัทแห่งนี้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนกับทุกๆบริษัทนะครับในช่วงแรกที่มีการให้บริการครับเรามักจะเริ่มต้นจากขาดทุนก่อนเสมอ มันคงมีไม่กี่บริษัทนะครับที่เริ่มต้นเปิดกิจการมาแล้วก็กำไรตั้งแต่วันแรกเลย เหมือนอย่างเช่น Facebook ครับก็ขาดทุนมาตั้งหลายปีกว่าที่จะกลับมากำไรใช่ไหมครับ และพอมีกำไรเนี่ยก็มีกำไรตั้งหลายพันล้าน ซึ่งบางแห่งก็ใช้เวลา สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีคืนทุนนะครับ แต่คุณเชื่อไหมครับว่ามีอยู่บริษัทหนึ่งครับก็คือบริษัทที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละนั่นก็คือ DHL ครับ DHL ประสบปัญหานะครับขาดทุนครับถึง สี่สิบ ปีตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทครับไม่เคยทำกำไรได้เลย เหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นครับนั่นก็เป็นเพราะว่า DHL ครับมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดที่ว่าอยากจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการบริการนะครับในการขนส่งของให้ลูกค้า วิสัยทัศน์นะครับความฝันของ DHL ของผู้ร่วมก่อตั้งครับนั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณได้รับโทรศัพท์ครับบอกว่าต้องการขนส่งของไปอิตาลีเดี๋ยวนี้ สิ่งที่ DHL อยากจะทำณตอนนั้นเลยก็คือเดินทางไปรับนะครับพัสดุตรงนั้นครับแล้วก็อะไรฮะขับรถไปที่สนามบินครับซื้อตั๋วไปอิตาลีครับแล้วก็เอาของเนี่ยโหลดใต้เครื่องนะครับเสร็จแล้วก็นั่งเครื่องบินตัวเปล่าครับไปที่อิตาลีแล้วก็ลงครับแล้วก็เอาของชิ้นนั้นไปส่งให้กับลูกค้าด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์นะครับเป็นสิ่งที่ผู้ร่วมก่อตั้งเขาอยากจะให้มันเป็นดังนั้นรูปแบบของการออกแบบการบริการต่างๆของ DHL เนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำนะครับนั่นก็คือการทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดและด้วยความที่เขาเป็นเจ้าแรกๆของโลกครับที่ขนส่งไปทั่วโลกเลยดังนั้นสมมติว่าคนขนของไปอิตาลีเนี่ยคุณนึกออกไหมครับนี่คือเรื่องของ economy of scale ถ้าผมขนส่งของแค่ชิ้นเดียวครับมันอาจจะทำกำไรได้ยากมากเพราะว่าผมก็ต้องตีตั๋วไปอิตาลีใช่ไหมฮะเพื่อส่งของชิ้นเดียวแต่ถ้าคนส่งของไปอิตาลีสัก สามพัน ชิ้นครับผมตีตั๋วไปทีเดียวเหมาเครื่องบินเหมาเรือไปแบบนี้ครับมันก็จะสามารถทำให้ทำกำไรได้นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่การให้บริการของ DHL ที่อยากจะส่งของให้เร็วที่สุดให้ประสบการณ์ของลูกค้าดีที่สุดเนี่ยมันขาดทุนครับซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าบริษัทนี้ขาดทุนมากว่า สี่สิบ ปีและตัวเลขขาดทุนนะครับคือ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตีเป็นเงินไทยปัจจุบันครับก็ประมาณ หกหมื่น ล้านบาทจนกระทั่งในปี สองพันแปด ครับเคน อาเลนนะครับได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท DHL ครับเขาเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยเขาสร้างกันมาครับเขาทำมาว่าอยากจะให้ DHL เป็นบริษัทขนส่งนะครับที่ให้บริการลูกค้าดีที่สุดส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแต่คำถามของเขาโจทย์ของเขาก็คือแล้วจะทำยังไงให้ประสบการณ์ลูกค้ายังคงดีที่สุดแต่ว่ายังสามารถที่จะทำกำไรได้ คุณเชื่อไหมครับว่าจากวิสัยทัศน์ข้อนี้เคนอาเลนสามารถเปลี่ยนองค์กรที่ขาดทุน สองพัน กว่าล้านเนี่ยครับกลับมากำไรพันกว่าล้านเหรียญสหรัฐได้นะครับในปี สองพันสิบแปด นั่นก็คือใช้ระยะเวลาเนี่ยครับสิบ ปีนะครับในการเปลี่ยนแปลงองค์กรจากขาดทุน สองพัน ล้านมาเป็นกำไรพันล้านเคนอาเลนนะครับเปิดเผยว่ากลยุทธ์ที่เขายึดมั่นมาตลอด สิบ ปีครับในการดำเนินธุรกิจในการทำให้ DHL มีทุกวันนี้ได้มันมาจากกฎที่เขายึดถือครับแล้วก็เป็นกฎที่เขาให้พนักงานผู้บริหารทุกคนเนี่ยคิดตามแล้วก็ปฏิบัติตามอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือกฎข้อแรกครับคุณจะทำกำไรได้คุณต้องมีลูกค้าที่ซื่อสัตย์ถ้าคุณจะมีลูกค้าที่ซื่อสัตย์ได้คุณต้องมีบริการที่ยอดเยี่ยมและข้อสามครับถ้าคุณอยากจะมีบริการที่ยอดเยี่ยมคุณจำเป็นที่จะต้องมีพนักงานนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังครับแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่จะให้บริการลูกค้าเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือเริ่มจากการทำให้คนรักงานครับภูมิใจในการบริการของตัวเองแล้วเดี๋ยวสิ่งที่ดีเยี่ยมสิ่งดีๆอื่นๆมันก็จะตามมาครับตรงนี้นะครับคุณลองจินตนาการว่าคุณไม่สามารถบังคับใครก็ตามนะครับที่อาจจะเป็นลูกน้องของคุณครับอาจจะเป็นพนักงานของคุณแล้วบอกเขาว่าจงตั้งใจทำงานตลอดเวลานะมีการตอกบัตรเข้างานครับแปดโมงเลิกห้าโมงอะไรแบบนี้คุณสามารถบังคับอะไรเขาได้ครับบังคับเวลาเขาเข้างานได้แต่คุณไม่สามารถความกระตือรือร้นความเต็มเปี่ยมที่จะให้บริการของเขาได้หรือในขณะเดียวกันครับคุณสามารถบังคับให้เขาร่วมมือกับฝ่ายอื่นได้คุณบังคับให้เขามานั่งในห้องประชุมเดียวกันได้แต่คุณไม่สามารถบังคับให้เขามีจิตใจเอื้อเฟื้อครับจิตใจที่อยากจะไปช่วยเหลือครับเช่นเราเห็นว่าฝ่ายนู้นติดปัญหา ความสามารถเราเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าองค์กรคุณครับไม่ได้ทำมาให้มันมีวัฒนธรรมตรงนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผมก็ไม่ไปทำหรอกเพราะว่าผมทำไป ผมก็ไม่ได้อะไรโบนัสก็ไม่ได้เงินเดือนก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่เกี่ยวกับงานของผมและนั่นคือกฎที่เขายึดถือในการทำงานนะครับ ส่วนหลักของการบริหารงานของเขาครับ เขาตีออกมาเป็น สี่ ตัวด้วยกันครับ นั่นก็คือคำว่า self หรือว่า S E L F S ตัวแรกครับย่อมาจากคำว่า simplicity หรือว่าแปลว่าทำอะไรให้มันเรียบง่ายคำว่าเรียบง่ายของเขาครับไม่ได้หมายความแค่ทำครับ แต่เขาหมายถึงเรื่องของการพูดการสื่อสาร ผู้บริหารหลายคนผู้ใหญ่หลายคนในบ้านเรานะครับ ใช้คำศัพท์ใช้ภาษาที่เข้าใจยากๆ ภาษาเป็นทางการ เขาแนะนำว่าให้ใช้ภาษาที่ง่ายที่สุดครับที่สื่อสารกับผู้ฟังเข้าใจง่ายที่สุด แล้วมันจะทำให้สารที่สื่อออกไปครับมันไม่ผิดพลาด ผู้ฟังรับไปแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงทันที ไม่ต้องมาเสียเวลาตีความเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันอีก จริงๆเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลายคนเนี่ยในองค์กรในประเทศไทยเนี่ยใช้ภาษายากๆคำศัพท์สูงๆกันนะครับ จนบางองค์กรถึงกับมีคนบ่นนะครับว่าบางทีเนี่ยเวลาคุยกันในห้องประชุมเนี่ยกลายเป็นอีกภาษาหนึ่งครับทั้งๆที่คุยอยู่ข้างนอกเนี่ยคุยภาษาไทยคุยภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆ พอเข้าห้องประชุมแล้ว show off กันเต็มไปหมดเลย เรื่องแบบนี้มันทำให้การสื่อสารภายในครับมันไม่ง่ายแล้ว พอการสื่อสารมันไม่ง่าย การทำงานมันจะง่ายได้ยังไงถูกไหมครับและคำว่า simplicity ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือกลยุทธ์ของการทำงาน เวลาวางกลยุทธ์ในการทำงานครับให้ทำให้มันง่ายที่สุดกฎของเขาครับคือต้องเขียนกลยุทธ์ทั้งหมดครับอธิบายเป็น flow chart ง่ายๆอยู่บนกระดานแค่กระดานเดียว เพราะมันมาจากที่เขาสังเกตในบริษัทครับว่าหัวหน้าหลายๆคนครับทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยาก จริงๆเรื่องแค่นี้ครับทำเนี่ยแค่อาจจะวันเดียวก็เสร็จครับแต่ว่าต้องไปคิดกระบวนการมีกระบวนการตรวจสอบหนึ่งกระบวนการตรวจสอบสองนะครับมีนู่นมีนี่มีนั่นครับจนทำให้เรื่องง่ายมันกลายเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นความง่ายสำคัญมากครับในการบริหารองค์กรของเขา ข้อสองครับคือตัว E นะครับหรือว่า execution นั่นคือเรื่องของการปฏิบัติการลงมือทำครับคำถามคือใครจะไปรู้ได้ใช่ไหมครับว่ากลยุทธ์ไหนดีกลยุทธ์ไหนไม่ดีครับเขาบอกว่าให้จำคำตอบไว้อย่างเดียวเลยนะครับนั่นก็คือกลยุทธ์ที่ดีครับนำไปปฏิบัติต่อได้ง่าย กลยุทธ์ที่ไม่ดีคือฟังเสร็จแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไร ข้อที่สามครับนั่นก็คือตัว L ครับหรือว่า leadership เขาบอกว่าตัวเขาเองนะครับให้ความสำคัญกับการเป็นผู้นำมากๆ เขาพร้อมที่จะผลักดันคนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นไหนก็ตามครับขึ้นมาเป็นผู้นำเพราะการที่มีผู้นำที่ดีครับการที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มันจะทำให้คนในหน่วยงานครับคนในองค์กรคนในทีมนั้นๆเนี่ยเขาอยากจะตามไปถึงสุดล่าฟ้าเขียวครับเอาง่ายๆว่ามันไม่ใช่แค่คุณเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา อาจจะเป็นแผนการกลยุทธ์นะครับแล้วคุณก็สั่งให้ลูกน้องคุณไปทำแต่ผู้นำที่ดีครับคือคนที่จะคอยตามลูกน้องครับคอยนำหน้าครับแล้วก็คอยที่จะฝ่าฟันอุปสรรคมีปัญหาภายในอะไรมีอะไรที่มันติดขัดเขาจะเคลียร์ทางให้ครับเพื่อให้ลูกน้องเขาทำงานได้ดีที่สุด ดังนั้นถ้ามีผู้นำดีๆแบบนี้หลายคนในองค์กรครับหลายๆทีมหลายๆคนนะครับที่เป็นพนักงานเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ราบรื่นขึ้นด้วย และ F ครับตัวสุดท้ายนั่นก็คือย่อมาจากโฟกัสครับหรือว่าการโฟกัสกับการทำอย่างใดอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่บางทีเนี่ยคนหนึ่งคนอาจจะเก่งหลายอย่างครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีเลยครับแต่สิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ สมมุติทีมของคุณครับมีสิ่งที่ต้องทำเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า อย่างครับในการดูแลสิ่งที่คุณควรจะถามตัวเองก็คือคุณน่ะถนัดเรื่องอะไรกันแน่สมมุติผมอาจจะถนัดแค่สามอย่างครับสามเรื่องนี้เนี่ยถ้าผมได้ดูแลนะผมทำได้ดีแน่นอนผมต่อยอดไปได้ครับยิ่งเรื่องที่สองเนี่ยนะผมเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นพิเศษผมจะสามารถคิดอะไรต่อยอดไปทำให้องค์กรเนี่ยไปไกลกว่านี้ด้วยเรื่องที่สองเรื่องเดียวครับแล้วจะทำให้คนอื่นในองค์กรทำงานง่ายขึ้นด้วยแบบนี้ครับผมควรจะโฟกัสแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยซ้ำไปอีกสองเรื่องสามเรื่องที่เหลือครับที่ผมอาจจะบอกว่าไม่ได้เก่งมากนักแต่ให้ผมดูแลก็ดูแลได้นะผมควรจะคุยกันตรงๆครับว่าถ้าคุณเนี่ยให้เรื่องนี้ไปกับคนอื่นที่ดูแลเนี่ยแล้วเขาเก่งตรงนี้มากกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์นะผมเนี่ยขอทำแค่เรื่องนี้และผมจะทำให้มันดีที่สุด การทำแบบนี้ครับการเปิดเผยออกมาตรงๆการพูดตรงๆว่าคุณเก่งอะไรคุณทำอะไรได้ดีเนี่ยมันจะทำให้เขาสามารถ put the right man on the right job ครับคือเอาคนที่เก่งเรื่องนี้มาทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะและสุดท้ายครับมันจะทำให้องค์กรเนี่ยก้าวขึ้นไปข้างหน้าได้และนี่คือหลักการคิดและบริหารนะครับของเคนอาร์เลนผู้บริหาร DHL ที่สามารถพลิกจากองค์กรขาดทุน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐมาเป็นกำไรพันล้านดอลลาร์สหรัฐได้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ข้อคิดนะครับแล้วก็ประโยชน์จากวิดีโอนี้ไปนะครับสำหรับคุณคุณเรียนรู้แล้วก็ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษครับถ้าเป็นผมนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบที่สุดในเรื่องของ simplicity หรือว่าเรื่องของความเรียบง่ายเพราะจากประสบการณ์ที่ทำธุรกิจของตัวเองมาประสบการณ์ที่มีโอกาสไปร่วมจอยกับหลายๆองค์กรครับผมพบว่าหนึ่งในสิ่งที่มันเป็นปัญหาใหญ่นะครับของการทำงานในองค์กรโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยคือการสื่อสารที่มันไม่ได้เรียบง่ายครับทั้งๆที่มันควรจะเป็นเรื่องง่ายคนเราชอบทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากเหตุผลหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าหลายครั้งพอเราทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากแล้วเนี่ยเราก็จะมีงานที่ต้องทำอยู่เต็มไปหมดครับและนี่คือเหตุผลว่าหลายคนครับกลับมาบ่นว่าผมเนี่ยทำงานหนักมากเลยนะผมเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยโอ้ยวุ่นเวลาทั้งวันเลยครับใช้เวลาตั้งเยอะตั้งแยะในการทำครับสิบวันเนี่ยไม่ได้หยุดเลยแต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จสักทีคำถามคือคุณกำลังทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอยู่หรือเปล่าถ้าคุณลองเปลี่ยนจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสิบวันที่คุณใช้อาจจะเป็นแค่หนึ่งวันที่คุณต้องทำจริงๆก็ได้นี่คือเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้จากเคน อาร์เลนนะครับผู้บริหาร ซี อี โอ ของบริษัท DHL บริษัทขนส่งระดับโลกครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนไปฟังอีกคลิปวิดีโอนึงครับนั่นก็คือวิดีโอของ เจ เอ็น ที Express บริษัทสัญชาติอินโดนีเซียครับที่มีความคิดก้าวไกลครับผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ว่าถ้าเราเป็นรองคู่แข่งคนอื่นในตลาดเราเป็นบริษัทใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาอยากจะขยายเข้าไปในประเทศต่างๆซึ่งมีคู่แข่งรายใหญ่อยู่แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างถ้าใครสนใจนะครับและยังไม่ได้ฟังอย่าลืมไปฟังกันได้สำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกด subscribe ให้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยเพื่อนๆของคุณที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้มาก่อนครับเขาจะได้มีไอเดียและก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปดูกันและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ